สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันนาลีพาพี่น้องมาชมสวนชมทิว ธรรมชาติสวยงามอยู่บ้าน อยู่ไซชุมแพเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาบ้านพี่เล็ก วันนาลีก็ ธรรมชาติของบ้านพี่เล็กก็สวยงาม สวยงาม ดอกไม้ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างเนาะ เป็นภาพธรรมชาติที่สวยงามของบ้านพี่เล็ก แล้วก็สิพาพี่น้องย่างเดินชมวิว วิวธรรมชาติ สวยงามหลาย นี่คืออยู่บ้านพี่เล็กเพิ่นก็มีเต้าดอกไม้ แล้วก็มีดอกไม้หลายๆ ชนิด หลายๆ พันธุ์เนาะพี่น้อง สวยงาม เขียวงาม สวยสดงดงามกับธรรมชาติ วันนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะชมวิวรอบๆ บ้านของเพิ่นเนาะ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นน่ะเลี้ยงอ้น ว่าก็เลยอยากมาเบิ่งมาเห็น พาพี่น้องมาเบิ่งโตอ้น นี่คือกกหมากหยังวะ ต้นหมากถั่วแห่ เอ้ย มีต้นหมากถั่วแห่พี่น้อง ของมักของโปรดต้นหมากถั่วแห่ สิเอาหมากแก่มันไปปลูกไว้อยู่สวนก่อน นี่ก็คือหนองปลาหนองสา ใกล้บ้านใกล้เฮือน พระน้อยเพิ่นก็ได้ปลูกกอจอกไผ่ กกกล้วยไว้เนาะ อันนี้ก็ถือว่ามีครบสุดบ้านของพี่เล็ก ต้นมะฮุ่งเตี้ย นั่งเอาพี่น้อง นั่งเอาก็พอดีเพียงหน้าผาก ก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะพี่เล็ก ความสวยงาม และก็ความอุดมสมบูรณ์ อยู่งาม <coughs> มุมหลังบ้านก็ กกข่าเพิ่นก็งามงาม ทางเฮาหากะปลูก สวนหลังบ้าน บ้านธรรมชาติ ต้นมะฮุงพี่น้อง มาฮอดนี่ก็มาเห็นต้นมะฮุงถ่ายอยู่ลืมแนมเห็น หลังจากเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วแล้วก็วันนาลีสิพาพี่น้อง เข้าไปเบิ่งอ้น เข้าไปเบิ่งเนาะเพราะว่าพี่เล็กเพิ่นก็กำลังเอาอ้นเอาอันนั้นมาเริ่มต้นเริ่ม เพิ่นสิ เพิ่นเอามาเลี้ยงเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันกำลังเริ่มมาได้ประมาณ 2 เดือนนี่แหละพี่น้อง ก็เพิ่นได้อันนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะว่าอ้นมันเป็นโตแบบใดและเป็น โตได้กินอาหารแบบใด เลี้ยงง่ายบ่หรือว่าเลี้ยงยากเลยวิธีการเลี้ยงเพิ่นเฮ็ดแนวใดแน่ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ เข้าไปเบิ่งโตอ้นพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้องเด้ออันนี้ก็คืออ้น อันนั้นก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ้นก็บ่ทันได้เคยเบิ่งเคยเห็นจักเทื่อได้ยินแต่พี่เล็กว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงมาเริ่มเอามาเลี้ยง รายละเอียดแนวใดก็สิให้เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง ตัวนี้คือเป็นแม่พันธุ์ ตัวนี้เพิ่นสิเอาไว้หลาย <coughs> หลายตัวสงสัยเป็นตัวแม่ ตัวคอกนั้นมีตัวเดียวสงสัยเป็นพ่อพันธุ์มัน เป็นตาฮักแท้พี่น้อง เพิ่นตื่น มันสิว่าโนมันสิย้านโนจ้ะ เพิ่นเอามาเพาะแม่ เฮ็ดแม่พันธุ์ โอ้ยมานี่อาหารกินเพิ่นก็กินแบบ เลี้ยงมีอ้อย มีอ้อยแล้วก็มีไม้ไผ่พี่น้องไม้ไผ่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วก็ หัวอาหารแล้วก็มัน กากหมากสาลี หมากข้าวโพด ทั้งนี้ก็คือ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นอาหารอ้นคือกันเนาะมันแหนกินเห็นบ่ ไม้ไผ่นี่ก็เป็นอาหารมันคือกัน มีหมากสาลีข้าวโพด มันแก้ว อีกคอกนี่ก็คือเป็นตัวที่ใหญ่ เป็นตัวที่ใหญ่ของหมอก็สิแม่นเป็นพ่อพันธุ์เพิ่นด้วยเนาะ เป็นแต่หน้าฮัก หลาย โอ๊ยตื่น เอ๊ะเฮ็ดเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
อ้นตัวนี้แม่ยิ่ง
แม่ยิง
แม่ยิ่งแม่ยิ่ง
<laughs> ตัวนี้เป็นแม่ยิ่งเพิ่นว่า
แม่ยิ
ได้ 4 เดือ่นแล้ว
ง
ถือว่าเป็นแม่พันธุ์เพิ่นเนาะนี่เนาะ
แม่ยิ่งอันพุ่นไปอันแรกพุ่นก่อนเป็นพ่อพุ่นอันพุ่นพ่อพันธุ์
เออ อืม ใช่เออว่ามีแต่ชายอ่ะ
อันนี้นี่ผู้ชายผู้ชายนี่ผู้ชายผู้บ่าวเนี่ยผู้บ่าว
ตัวนี้ผู้ชาย
กินข้าวโพดกินอ้อย อันนี้เขาก็ได้4 เดือนคือกัน เนี่ยจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์
อืม 4 เดือน
เป็นพ่อพันธุ์
ซื้อมาแต่บ่อนอื่นเนาะ
ซื้อมาจากมันอื่นส่งมา นำรถ
ราคาเพิ่นแพงบ่เออ
ผู้บ่าวกับผู้สาวน่ะ7,000
ป้าโต
ผู้บ่าวกับผู้สาว7,000คู่น่ะ
อืม
มานำกัน
ครูเทิกกับแม่ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นค่ะตัวนี้นี่
แต่นี่ ตัวละ เท่าไหร่ครับตอนนั้นอันนี้ได้3 เดือน
3 เดือน
สามตัวนี่8,000มันเป็นเท่าไหร่เนี่ยสามตัวใน8,000สามตัว8,000มันตกตัวเท่าไหร่ ตัวละ2,000กว่าบาท
2,000 ปลาย
2,000กว่า2,000กว่าน่ะ
อืม ป้าโต
ซุ้มนี่เขาได้3 เดือน
หมูแพงกว่าแพงกว่าหมูหน่อยเนาะ
เขากินอาหารหัวอาหาร ใหญ่สุดเขาจะซ้ำ ได้5 โลอ่ะ
อืม
เขาจะได้5 โลอันนี้เขาเพิ่งได้สาม
เออ ตัวนี้ฮักได้3 โล
บ่ถึงสามคักบ่ถึงสามซุ้มนี้ได้สาม อันนี้บ่ถึงสาม
อืม นอแนวมันนี่ได้มาแต่ทางใดสิซื้อมาแต่บ่อนใด
ปักธงชัยอยู่โคราช
เออ
นครราชสีมา มันมีหลายหม่อง
อืม
แล้วแต่เฮาสิมักอัน ฟาร์มใด
เพิ่นก็เริ่มมา
เดี๋ยวพอ
ทดลองเบิ่งมาทด
มันได้ปีหนึ่งอันนี้ได้4 เดือนปีหนึ่งเขาจะมาอยู่นำกัน
สอบ อืม อื
เขา
ม
จังผสมพันธุ์ได้
เออฮอดปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเขาจะได้น้ำหนัก5 โลค่อยสิได้
อืม
อันนี้เขาได้สาม เขาได้4 เดือนนะ เขาได้4 เดือน
อันนี้ก็คือ ขั้นตอนของแต่ละตอนเนาะของอ้น
ตัวนี้เดี๋ยว
โอ้ยช่างเลย
อันนี้นะ
อืม
เดี๋
เอามามัน
ยว เราไม่ปล่อยไปไหมอ่ะยกขึ้นอ่ะให้มัน นี่นะสวัสดีค่ะสำบายดี
โอ้ยพี่น้องแม่อ้น
สบายดี โดนก็นี่เขากะสิกัด
วันนาลีก็บ่เคยเห็นจ้าเถื่อ
นี่
มื้อนี้ก็ถือว่า
คันมือมาเอกมันก็สิกัด แต่อันนี้เขาเรื่อง
เออมันเลิงเลยเนาะ
เลยอ่ะ สำบายดี เดี๋ยวเบิ่งกล้องดูลูกเบิ่งกล้องนะ
ตัวอ้นตัวตูนตูนนี่ก็ต่างนี่เนาะอันนี้อ้น
ตูนน้อยก็นี่
เออ
อันนี้สามตัวนี่จับได้
เขาเจ้า
นั่นบ่ได้
กินเป็นอาหารก็ได้บ่อันนี้นะพี่เล็ก
เขาบ่กิน
บ่กินมีแต่เลี้ยง
ประเทศจีนกิน เลี้ยงตาฮักซื่อๆเลี้ยงสวยงาม ตัวใหญ่เขากินตัวใหญ่
เลี้ยงเพื่อความสวยงาม นี่คือพี่เล็กนะเพิ่นก็ได้เอามาเริ่มแรกธรรมศาสตร์เพิ่นก็ป้าตัวสวยงามพี่น้อง วันนาลีก็ถือว่าได้มา
บ่มี
ฮะ
ท่าเก่าท่านอนหงายกันมีเด้
เอา ตัวนั้นนั่นแม่ว่ามันตายแล้วเพิ่นน่ะมันนอนบ่ติง
ให้สองตัวนี้ให้
เออ ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแต่ละขั้นแต่ละตอนของ
นี่เบิ่ง
คือแนวนี้นะพี่น้อง
อันนี้อันนี้ ลงมา วิธีจับ
เออ
อืด ฮะ ไอ้หนูเข้ากล้องด้วย
คือหมาหน่อยเนาะคือหมาหน่อยมายุย
เข้ากล้องน้ำแน่เข้ากล้องน้ำแน่เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งแม่บ่ปล่อยดอกแม่บ่ปล่อยเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
ย่านตกย่านตก
สวยงามหลาย
เบิ่งกล้องคุณแม่ คุณแม่ บ่ทันได้แบบ
เป็นตาแพงเนาะเด้อบ่ขี้ละอีเลย
ฮะเดี๋ยวหัว
นั่นงามแบบนี้จะไปกะกิน
เขาเพิ่งกินเลี้ยงสวยงาม สวยงาม
อยู่ก็สะอาดเนาะ เวลามันทายมันเป็นทายแบบใด
ฮะ
มันเป็นแบบใดมันทาย
นี่เป็นก้อนไหนบ่เป็นหัวอาหารได้ขี่มันได้น่ะ
เด็ก เออ
แต่ขี่เขาสิบ่เป็นนั่นเขาสิบ่
เออคือหัวอาหารเนาะ
เป็นไตขี้เดียดคือขี่หนูบ่เป็น
อืม
ซับเงียวมันน่ะ
อืม
ให้อันใดซับเงียวบ่ให้บ่เป็นแปลนน่ะ
บ่ให้มันเป็นไรเนาะ
เออให้ซับเงียวแล้วเขาก็สินอนอบอุ่นเด้ แต่ว่าพี่เล็กกวดออกเมื่อกี้น่ะทางนึงน่ะ3 มื้อ
เออขะแยนมาเบิ่งเห็น
ยันเบิ่ง ยันเบิ่งไผน้อมาแต่ ยันเบิ่งกล้องนั่น
สวยงามหลายพี่น้องเป็นตาฮักเป็นตาต
ปีนึงถ้าผสมพันธุ์ได้จะนี่ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์
ี ตัวนี้เป็นผู้หญิงเพิ่นเป็นแม่พันธุ์มา
ผู้หญิง
ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ น้ำหนักก็2 กิโล3 โลนอนนะ ตุยลุยตุดอยู่ ตุยลุยตุยลุยอยู่โอ้ เอ้ย
เนี่ยนะมาค่ะ หยอกเขาจะเฮ็ดจังซี่
เอ้ย
กวาดหู
เอ้ย
ใช่กวาดหูสิ
เออเพิ่นก็เฮ็ดโชว์เพิ่น
กัดจังซี่
อันแรกเฮาเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดนะ
เออกัดแขวใส่ด้วยนั่นน่ะ
เออ
โกนแขวใส่ด้วยนั่นน่ะเดมืดลงไปกับกัด
โอ้โห
ไม่เขาอยู่ใส่ว่าผู้ใดเอาเห็น
นี่คือความสวยงามนะพี่น้องเห็นแล้วก็ มีความสุขกับธรรมชาติ
มาล้างตรงนี้
มีความสุขโอ้
ขึ้นห้างตรง
สวยงามหลาย นี่คือเจ้าของบ้านเจ้าของสวนเพิ่น
ทางไหนเห็นทางพี่บ่ มาพี่มาพี่เจ้ามาพี่
ผักลี
อ่ะเห็นไว้มามา
จ้า